ช่วงนี้ Deepal S05 ได้ข่าวว่ากำลังจะมาเมืองไทย วันนี้เราจะมาอุ่นเครื่องกันว่าตัวรถมีรายละเอียดอะไรกันบ้าง ไปฟังกันได้เลย งานออกแบบภายนอกจะเรียกว่าเป็น S07 ในเวอร์ชันย่อส่วนก็ไม่ผิดนัก เพราะดีไซน์ไปในทางเดียวกัน แต่เส้นสายนั้นจะมีความโค้งมนกว่ากันมากเลย เริ่มกันที่ไฟหน้า 2 ชั้นที่จะมีความอ่อนเยาว์กันอย่างชัดเจน ด้านบนนั้นก็จะเป็นที่อยู่ของไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยว ส่วนด้านล่างก็จะมาพร้อมกับไฟต่ำและไฟสูงที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ และปรับการกระจายลำแสงได้ ในตัวท็อปก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันปรับลำแสงได้ตามใจชอบ อย่างที่เห็นนี้เลยครับว่าดีไซน์เราสามารถเลือกได้เก๋ไหมล่ะ ส่วนกันชนหน้าดีไซน์ค่อนข้างเรียบง่าย และจะดูสอดคล้องกับฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว ขณะที่เส้นสายด้านข้างก็จะมีความกลมและโค้งมนอย่างชัดเจน แน่นอนว่าตัวประตูนั้นจะมาเป็นแบบไร้กรอบพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำและมือจับประตูจะมาเป็นแบบซ่อนรูปทั้ง 4 บาน แต่สำหรับประตูฝั่งซ้ายก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้เพื่อความเท่อีกด้วยสำหรับล้ออัลลอยก็จะยืนพื้นอยู่ที่ขนาด 18 นิ้ว แต่ถ้าเกิดใครเงินถึงสามารถอัปเกรดเป็น 20 นิ้วได้เช่นกัน ขณะที่ด้านหลังจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรก LED แบบกระทัดรัด โดยจะมีไฟท้าย LED แบบแนวยาวพร้อมกับโลโก้ Deepal ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของไฟท้ายได้เช่นกัน ส่วนบานประตูหลังก็จะมีความโฉบเฉี่ยวประมาณหนึ่ง และแน่นอนว่าสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิดตามเคย และกันชนหลังก็จะมาเป็นแบบสีดำพร้อมกับชายล่างสีเงิน และแน่นอนว่าเทรนด์ของรถจีนสมัยนี้ก็ต้องมีหลังคากระจกตามระเบียบ ขนาดตัวรถจะมีความยาวอยู่ที่ 4,620 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,600 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,880 มิลลิเมตร แน่นอนว่าขนาดตัวรถก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร แล้วจะให้เทียบกับรุ่นไหนดีอะเทียบกับ BYD Sealion 6 พบว่าตัวรถสั้นลง 155 มิลลิเมตร แต่กว้างขึ้น 10 มิลลิเมตร ความสูงลดลง 70 มิลลิเมตร แต่ฐานล้อยาวขึ้น 115 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ Aion V จะเห็นว่าความยาวเพิ่มขึ้น 15 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 24 มิลลิเมตร สูงขึ้น 86 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวขึ้น 105 มิลลิเมตร ในภาพรวมขนาดตัวถังจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง BYD Sealion 6 กับ Aion V แต่ถ้าเกิดอยากให้เทียบรุ่นไหนสามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนสีรถจะมีให้ถึง 5 เฉด นั่นก็คือ ขาว ดำ เทา ฟ้า และสีทอง ภายในห้องโดยสารดูเหมือนว่าจะมีการปรับรายละเอียดให้เยอะกว่า S07 ซะอีก มาพร้อมการตกแต่งสีเงิน วัสดุนุ่มที่จะมาพร้อมกับตะเข็บจริง ช่องแอร์ที่จะสามารถปรับได้ตามใจชอบโดยไม่ต้องเข้าจอ และไฟ Ambient Light ปรับได้ถึง 64 สี โดยโทนสีภายในก็จะมาพร้อมกับสีเทาที่เราคุ้นเคยกัน สีฟ้าที่ดูสว่างตา และสีส้มอิฐที่เราคุ้นเคยกันใน S07 นั่นเอง ส่วนหน้าจอก็จะมีขนาด 15.4 นิ้ว ตัวท็อปสามารถซ้ายหันขวาได้เหมือนกับ S07 เลย โดยมาพร้อมกับชิปประมวลผล Snapdragon 8 155 RAM 16 GB ROM 128 GB ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Deepal OS มาให้ครบ โดยหน้าจอจะควบคุมทั้งระบบ Infotainment ของฝั่งจีน ระบบปรับอากาศที่จะมาเป็นแบบแยกโซนซ้ายขวาพร้อมระบบกรองอากาศ และสามารถตั้งค่าต่างๆภายในรถได้ โดยลำโพงทุกรุ่นก็จะให้ถึง 8 ตัว แต่ถ้ารุ่นไหนแพงหน่อย นอกจากจะมีมากถึง 14 ตัวแล้ว ยังมีการอัปเกรดให้คุณภาพดีขึ้นอีกด้วย แน่นอนว่าคอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับช่องแอร์ที่สามารถปรับทิศทางได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องจิ้มเข้าไปในจอ พร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย สามารถปล่อยไฟได้ถึง 50 วัตต์ เสริมที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของชั้นล่าง ส่วนที่พักแขนก็จะมาพร้อมกับกล่องเก็บของที่จะมีความจุเยอะประมาณหนึ่ง น่าเสียดายที่ว่ายังไม่มีตู้เย็นเหมือนกับรถยนต์สมัยนี้ แต่อย่างน้อยคอนโซลกลางก็จะมีการบุด้วยวัสดุนุ่มอีกด้วย ส่วนดีไซน์พวงมาลัยก็จะมาเป็นแบบ 3 ก้าน แม้ว่าในบ้านเราก็อาจจะรู้สึกแปลกตาไปบ้าง แต่ในฝั่งจีนเขาก็เริ่มใช้กันหลายรุ่นเหมือนกัน วัสดุที่หุ้มนั้นแน่นอนว่าก็ต้องเป็นหนัง two-tone วงนอกจะเป็นสีเข้ม วงในก็จะเป็นสีตามภายใน มีการตกแต่งเมทัลลิกบางส่วน โดยจะมีปุ่มควบคุมอัปเกรดดีไซน์ให้ดูดีมีระดับมากขึ้น แม้มาตรวัดเพียวๆนั้นจะไม่มีการติดตั้งมาให้ แต่ก็แทนที่ด้วย Head Up Display ที่พอบอกข้อมูลได้ดีอยู่ประมาณหนึ่ง โดยก้านด้านซ้ายก็จะใช้สำหรับเปิดไฟสูงและไฟเลี้ยว พร้อมที่ปัดน้ำฝน ซึ่งไม่มีคำสั่งมีสำหรับปัดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คาดว่าน่าจะต้องจิ้มจอตามระเบียบ แต่อย่างน้อยเขาก็ปัดน้ำฝนออโต้นะ ส่วนคันเกียร์ก็จะมาเป็นแบบสไตล์ดีพอลเลย เช่นเดียวกับกุญแจที่จะเป็นเอกลักษณ์สุดๆ ส่วนแผงประตูก็จะมีการบุนุ่มจัดเต็ม พร้อมช่องเก็บของขนาดใหญ่ รวมถึงสวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะทำเป็นแบบสีเงิน และมีสลักสำหรับปลดล็อกประตูที่จะมาเป็นแบบชิ้นใหญ่ ๆ เลย แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสวิตช์ฉุกเฉินนั้นมันอยู่ตรงไหน ส่วนกระจกไฟฟ้าก็จะเหมือนกับฝั่ง S07 เลย ตรงที่ว่าวิธีการเปิดนั้นจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง แทนที่ยกขึ้นลงเหมือนกับรถทั่วไป เงยขึ้นไปมองบนหลังคาจะเห็นว่าไฟอ่านแผนที่ก็จะมาเป็นแบบ LED พร้อมไฟฉุกเฉินและปุ่ม SOS ที่จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน กับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้หรือตัดแสงแบบ manual ขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อรุ่นย่อยไหน ส่วนแผงบังแดดก็จะมีไฟส่องสว่าง LED มาให้อีกด้วย แต่ยังไม่ใจป๋าถึงขนาดเป็นแบบจอแสดงผลเหมือนกันกับ S07 นะ ส่วนรุ่นที่ถูกลงมาหน่อยก็จะมาพร้อมกับกระจกธรรมดา ไม่มีไฟส่องสว่างมาให้แม้แต่ดวงเดียวสำหรับเบาะนั่งแน่นอนว่าทุกรุ่นจะมีการหุ้มหนังเพื่อความหรูหรายืนพื้นอยู่แล้ว ฝั่งคนขับจะสามารถปรับไฟฟ้าสูงสุดถึง 8 ทิศทาง ล็อกความจำได้ และดับเครื่องปุ๊บเบาะจะถอยหลังให้โดยอัตโนมัติ ส่วนฝั่งผู้โดยสารเองจะสามารถปรับได้สูงสุดถึง 6 ทิศทาง และที่สำคัญมีที่รองขามาให้พร้อมเลย ซึ่งทั้งคู่จะสามารถปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้อีกด้วย ส่วนเบาะหลังจะมาพร้อมกับพนักพิงศีรษะครบ 3 ตำแหน่ง แน่นอนว่ามีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว และแยกพับได้ในอัตราส่วน 60-40 โดยจะมีกระเป๋าเก็บของหลังเบาะ แอร์หลัง และช่องเสียบ USB ทั้ง Type A และ Type C ให้มาจากโรงงานเลย แต่ถ้าหลังเบาะรุ่นไหนไม่มีช่องเก็บของแล้วก็จะมาเป็นแบบพลาสติกแข็งๆทื่อๆเลย ซึ่งไฟอ่านแผนที่ก็จะติดกับมือจับด้านหลัง เพราะว่าหลังคากระจกนั้นมันใหญ่โตจริงๆครับสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหน้าจะมีความจุ 159 ลิตร ด้านหลัง 492 ลิตร สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งปลั๊กไฟ 12 โวลต์ ไฟส่องสว่าง และแผ่นปิดสัมภาระด้านหลัง ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จะมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานทั้งแบบธรรมดา หรือจะใช้ Lane Keep ช่วยก็ย่อมได้ พร้อมกับระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะเข้าโค้ง และระบบช่วยหลบหลีกรถใหญ่โดยอัตโนมัติ ส่วนระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ แน่นอนว่าก็ต้องมีมาให้เช่นกัน ซึ่งสามารถสั่งงานได้ทั้งจากในรถ หรือจะใช้โทรศัพท์มือถือช่วยก็ย่อมได้เช่นกัน เสริมด้วยระบบช่วยเอารถออกจากช่องจอดอัตโนมัติ และระบบถอยหลังอัตโนมัติเหมือนกับฝั่ง Great Wall เลย ซึ่งระบบในภาพรวมก็จะมีดังต่อไปนี้ เห็นได้ชัดว่าเยอะมากๆ แค่ฟังก์ชันเยอะยังไม่พอ ต้องมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ที่ดีด้วย ทั้งเรดาร์ 5 ตัว เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก 12 ตัว กล้องรอบคัน 4 ตัว และกล้องสำหรับระบบ ADAS อีก 1 ตัว แน่นอนว่าโครงสร้างตัวถังจะมีการปรับให้แกร่งขึ้น พร้อมถุงลมนิรภัย 6 ลูกทุกรุ่นย่อย ขุมพลังแน่นอนว่าก็ต้องมีเวอร์ชัน EV ที่จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ด้านหลัง พร้อมแบตเตอรี่ LFP หรือ Lithium Ion Phosphate ความจุ 56.12 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังสูงสุด 238 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด 510 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC และปล่อยไฟ V2L อยู่ที่ 6 กิโลวัตต์เท่านั้น อีกขุมพลังหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือเครื่องแบบ EREV หลายคนงงว่ามันคืออะไร มันคือเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid กับเครื่องยนต์ e-Power ของนิสสันมารวมกันนั่นเอง มันยังไงเหรอครับ ไปฟังกันก่อน ซึ่งขุมพลังตัวนี้จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังเป็นหลัก พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 27.28 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังอยู่ที่ 218 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร ซึ่งไฟที่ได้นั้นจะมาจากการชาร์จ และมาจากการปั่นไฟของเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรที่มีกำลัง 98 แรงม้าแทน ว่ากันง่ายๆ ขุมพลังตัวนี้จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก และเติมไฟฟ้าด้วยการปั่นไฟผ่านเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร หรือจะชาร์จไฟก็ทำได้เช่นกัน ส่งผลให้วิ่งได้ไกลถึง 1,234 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC และถ้าวิ่งไฟฟ้าล้วนๆ จะทำได้ถึง 155 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTC สำหรับงานวิศวกรรมก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบอิสระ multi-link พร้อมกับดิสเบรก4ล้อ และพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่สามารถปรับน้ำหนักได้ตามความเร็วอีกด้วยสำหรับราคาจำหน่ายก็ตามที่เห็นเลยครับ ด้วยระบบของภาษีและต้นทุนต่างๆทำให้รถระบบ EREV มีราคาแพงกว่ารถ EV นั่นเองสำหรับประเทศไทยต้องมาลุ้นกันว่าจะได้สเปคอะไรบ้าง และราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่ มารอชมข้อมูลได้หลังจากนี้ครับ